อู้เขาตามแจกในตู้
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน พบกับบ่าวฝั่งช้ายอีกแล้วพี่น้อง กินอีกแล้วบัดนี้พี่น้องเมนูกิน
นี่
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
นั่งย่อถั่วใส่
มาพี่มันสิตัก
ข้าวปุ้นข้าวข้าวโจร หรือว่าขนมจีนนั่นแหละ โอ้หม้อคือดำหมดแต่ว่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินแล้วเอามาให้พ่อเด้อ
สังเกตเบิ่งหม้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวปุ้นพี่น้องขอโทษขออภัยน้ำทาหนังด้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งดีๆได้ถ้านั่งนะ อย่ามาพึ่งแถวนี้ได้
ประกันความแซ่บพี่น้อง
เนาะพี่น้อง
โอ้ใช่ไหม
อย่ามาพึ่งแถวนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องแซ่บๆมากัน
ฝนตกกลางคืนบ่ หันฝนตกกลางคืน
งานแรงพี่น้อง มาเอานะแม่กระดูกนี่
ฮะ
ว่าเราเอากระดูกว่าพี่น้อง กระดูกไก่
ว้าแต่พี่น้อง
กระดูกไก่พี่น้องมันแซ่บ
แม่ไม่หนาแม่เฉพาะใส่
โอ้ย
เส้นยาวกระดักกระดอเลยพี่น้องอันนี้
เลยนะ
มองเส้นข้าวปุ้นได้นี่นะ
อีกพูดกันพี่น้อง
กัดมาผิดดิบกะปิ
อืม
เห็นแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยพี่น้องเลย
สอง สองจับพี่น้องมันสิเบิดบ่
พะยากับมายิบมาเลย เอาพี่น้องกับมายิบนำกัน
เอามาถ้วยนะ
หมดจ้อมาไหมพี่น้อง
เอามาไกลๆพี่ไก่หมอ
โอ้ตรวจหน่อยก็บ่หมัดผมเลย พอพอพอแล้วมันลายเลย
อ้าแต่พักพี่น้องเอ้ย
มื่อนี้เขาเปิดบุฟเฟ่ต์พี่น้องเลย
ปลาแหละไปแล้ว เออลืมให้อันน่ะ
แม่ป้า แม่ป้า
บุกมาซีมเนาะ
เอ้ยลืมโทรบอกเนาะ
นอนหลับบ่จักโทรดูค่ะ
ยังอยู่จี
นี่โทรศัพท์ข่อย
มาแล้วแม่ป้าบ้าน
โทรบอกมันมาซีมเลย
ไปไหนบ้าน
เอาโทรศัพท์ที่โทร
เสียไปเลย
อืมปลาแหละปลาแหละ ปลาแหละ
ก็ไปกินปุ้นไหมป้า
กินข้าวปุ้นเด้อป้าเด้อ
ซีมข้าวปุ้น
ปุ้นน้ำ
น้ำไก่
ไก่
ไก่ เออ น้ำบุ้มอยู่เรือนมั้ง โทรจะด้วย
อืม
มามาพี่น้องหมดจอมาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
คนไหนพี่น้อง เบิ่งเลยพอพี่น้องเอ้ยพอ
แล้วมาคน ก็ได้
ที่คุยกับปีพี่น้องเอ้ย
มีตัวหน่อยเป็นไง
เรายังอาบน้ำให้ร้านเราเอออยู่เพื่อนบ่ มาแม่มาซีบน้ำข้าวปุ้นเพื่อนแม่ใหญ่
กำลังลงมือเดี๋ยว
กำลังลงมือเออมามา
ผมใส่มาพร้อมเด้อ
เอาพ่อมาอยู่ซะ เอามาพี่ตี้ปลาแหละกับมาพี่ อืม
ปีคุยกับปีพ่องพี่น้อง อื้อหือ
อืมใส่อีนั่งไปเอาสะ มาเล็ดมัน
มาเติมเพื่อน
มันสบายบ่ เอา กินยากินยังบ่ ไปขวดมันเอง อืม
อื้อหือ
เราลุง
อื่นจะมาซิมซะ อืม อืมอืมอืม
แล้วเป็นยังไง
ข้าวบ่ฮัม
หืม
ข้าวบ่ฮัม
ถอยได้จ้ะ
บ่อยู่
แกมึงผิดไหมเนี่ย
จับเอา
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
จะปากบ่ได้บอก
หลอดลมเอาเสพมาบ่ฮัม อาติ เอออันแซ่บอยู่จนปากบ่ได้บ่
เสียบอยู่เลียมือพี่น้องเอ้ย มันติดมือดอก
แซ่บบ่ไทยนะ หืม
บาวิชาจนบ่ปาก
เพราะอยู่เงียบ
อืม บาวิชาว่าเขาอยู่เงียบๆพี่น้อง
มึงเด็ดคุณผ่านอีหังไง
ไปไวมาสาบ่
อืม เดี๋ยวไปมัน
พริกกระเบิดทงหนึ่งพอบ่
มัน เอาเป็นไปจักหน่วย
ๆสาวกันหน่อย วัดสาวกันหน่อยผมแก๊สแล้ว
แม่ค้าก็ลุกเลยนะซื้อเป็นตรง
เติมพักหน่อยพี่น้อง
ซื้อเป็นตรงขาบ
ของ
มึงก็มาแดกกันสิทงตำรวจ
เอ้ยไปของมันจางๆเลยกินเลยกินกับปีกับบักเพชรเข้าไปไข่แดงกินได้กัน
อืม
เอาว่าบักเนี่ยมันกินบักเพชรเนาะ
ได้ มาผิดกับโบเพชรอีกแล้วกัดเข้าไปกัดเข้าไป
มันผิดกับบ่เพชรบัดมา ถือกันกับอัน
เพชรอ่อน
กะปิบ่บัดนี้คุยบ่
อื้อหือ
อันนี้เพชรรีพี่น้องเลย
แซ่บคักพี่น้อง
เอาไปแข้งยาวซะ
แซ่บอีหลี
นางนอน
อย่ามาวิชาเฮียเฮียเพชร
นางนอน อยากนอน มันซึมมันซึมหนีมันอย่าง ต้องไปในหน้ามือ สุก คือมันอย่างคือว่าแสบเนี่ย
ว่าหอนเดี๋ยวพาล่มกับปันกันนะว่าพาล่ม
อือหือ
ปันกันนะกลัวเรา
สองบาวนกพาล่มแจนนะ
แม่ว่าไม่ใช่เอาปันกันแต่กลัวพันลมเนาะ
เอาลงกันหน่อยเดียวอ่ะ
แต่ละมื้อจะสิเปื่อยความห่อน
ง่ายได้เลย
ฮ้อนจนโลกสิแตกพี่น้องเอ้ย
ไม่หัวโลก
ความแซ่บนะเมื่อถ้วยหนึ่งเลยยังบ่อิ่มในถ้วยที่สองได้บาทนึงนะ
ตัวที่สองแล้วบ่ เอากันสิเบิดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ สิเบิดถ้วยหนึ่งแล้วนี่
ตีแต่ ตีแต่หมอดำเนาะ หมอน้ำข้าวปุ้นก็ได้
หมอดำๆเลยพี่น้อง มันอย่างค้างพี่น้อง มันอย่างค้างมันจังแซ่บ
สูตรเลขก็ได้พี่น้อง
ตุ่มมาลายบ่
ของค้างพี่น้องเอ้ย
ทำยังไงลูก
หมอน้ำขบุ่นของค้าง
เบิดเงินเมีย เล่นน้ำมัน
อิ่มละ
อาหารหลายเพื่อ
เอาพริกก็ในเพชรเพชร
แดง
อืมมันบ่ได้มาพริกก่อน
เอามาพี่ลงกระป๋อง
นี่ที่ข่าวเลยป่ะอ่า
ดีเกีย
แซ่บอยู่บ่
หมอพาวะ
อันยุบเหยื่อนะ เอาขึ้นมา เดี๋ยวไปใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
เบิดยอดรถบ่
มา
หมากซ้ำได้กระใส่เอาหรอปะ
เอาใส่หน่อยหนึ่ง น้ำตาลลงหน่อยหนึ่งเลย
พริกคุยกับปีพี่น้อง
เนี่ยยุบใช้รสเหยื่อมันนะ
ใส่
อืม
อาต
เข้ากันไปยัง
เกลือแต่เกลือแต้มแท้ น้ำตาลแซ่บ
ถ้วยที่สองพี่น้องมาเนี่ย
ออกหาไม่ได้ใส่
นี่นะเราก็ใส่
ยังมีเพชรเบิดอีกเลย บ่ เพชรเบิดแล้วมา เนาะไปที่สายกันหลาย
ถ้วยซองพี่น้องถ้วยซอง
เอาบ่
เติมน้ำตาลเนี่ย
เอาไปกิน
เก่งแท้
เอาไปกินกินกินจนเบิด
น้องไอ้กับน้องมากินหมักพริกกระดอกใช่
บาวี่นี่
บาวีเอ้ย บี
โคตรบักพริกแค่บาวี่
กินมาผิดลายเลยแบบนี้
บาวีอย่ากินหมักพริกลายเด้อ
บาวี่
มาแรงบ่ได้นอนได้ลูกเป็นปอบได้มาแรงนั่นเผาห้องน้ำ
เบิดเลย
มาแรงแล้วมันเป็นปอบเผาห้องน้ำได้ลูก
เติมตอนเขานับนั่งลอยอยู่พี่น้อง โอ้ลาโทษ
ใส่น้ำข้นๆพี่น้องมันจะแซ่บ มีกระดูกน้ำอีกบ่เนี่ย
ผมงามเคยอาม่าไก่ไก่มวยไก่ตี้แล้วบ่
ไปเลย
ไก่แม่ เราคือบอกเรามากิน
ฮ้อนพี่น้อง
ลุงดูไปเกิดมาบ่ เรากินข้าวใช่ลุงดู
ตัวที่สองพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บคักพี่น้อง เลียมือเลยชาลีน่า
กินเลยล่างเลยป่ะครับ
ชาลีน่าเลียมือเลยพี่น้องเอ้ยความแซ่บ
อิ่มแล้วเลย
ความแซ่บความนัวพี่น้อง
อ๋อโมได้จะกินมันพริกลายลูก
อิ่มแล้ว
เอาอีกแล้ว ตอนสิข้าวปุ้นว้าว ตอนสิไม่ใช่บ่แม่มันเบิดแล้วบ่ลูกตอนสิ
จับมาใหม่อีก
เอาอย่างนั้น
นะ
เพิ่มความหวานจักหน่อยเนาะ
ฮ้อน
เพิ่มความหวานลงจักหน่อย
เมื่อเราว่าปลาแหละล่ะ
อืม
ประมาณยังก่อน
ส่งอย่างนั้น
พอแล้ว
ไม่อย่างออกกำลังกายแล้วนะ
พอแล้ว พอไว้แท้
พี่ ห่อนท้องเลยกินลงไป
ผู้ใหญ่แบ่งไปแล้วได้ผู้ใหญ่
อุ้ย
แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย
นัวไหม น้ำตาลนัว
กูเดี๋ยว แป๊บเดียวกูเบิดสับสวย
ตักเอาเลย
อืม อุ้ยกะปิพี่น้องเอ้ย มันสุดยอดเลยพี่น้อง อือหือ
แล้วก็ข้ามแล้ว
เผ็ดอะไรแบบนั้น
มาข้ามข้ามละหมากแล้วบ่
อืม ถ้ากินมาละคำละคำ ละคำคำละคำ
มันเผ็ดเพราะ
เผ็ดใช่ปะ
ข้ามหน่อยก็พอ
ติดโรคโควิดนะ
นะโมเบอร์ซ้ำชัวจับเดียวกัน เจ้านะโมเบอร์ซ้ำจับเดียวนะ
หมอพริกท่านแม่ในเพชรเพชรพี่น้องเอ้ย ไผกินไผก็ย่องว่าเพชร
เป็นยังไงลม
อื้อหือ
ลมมันเงาะหรือจะ อีร้อยนอนแล้วว่าคือเงียบใช่ปะ ไปรับเลยได้นี่
ยัง ยังก็ไปนอน
ชุนอีกแล้ว รักมา
ย่างที่เหลี่ยมพี่น้องเบิ่ง เลือดขาดไปยังพี่น้องเลย
เอาน้ำคือเบนไปก่อน
นี่ไม่อยากไม่ได้นะ
เพิ่มหัวละพาลงไปพี่น้อง ยังแซ่บพี่น้อง
ที่ขาวอีกป่ะ ต้องแรงแบบ หอมหอม
อืมกินข้าวปุ้นบ่สิแล้ว กินยังก็บ่แล้วค่ะ
ล้างมันมาเออ ล้างมันมาแล้ว
อะไรพี่เบิ่งวะ
สามดอก
ฮะ
สิบสาม
นั่งบ่เอาอีกบ่
อื้อหือ
เอาไปห้องใหญ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ อื้อหือ
ขอสักบาทดุ ขอสักบาทดุ
จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
นี่รู้สึก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเบิ่งแล้วอะ
เออ
กด subscribe เนาะ
จับสุโขพะแหละ
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวฝั่งช้ายพี่น้อง
แรงบันดาล
ขอบุญกับพุ่นพี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่ให้เกียรติติดตาม บ่าวฝั่งช้าย
อาจจะจบจบ
สำนี้แหละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย บายพี่น้องบายบาย